สวัสดีครับอ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข่าวด่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนประจำวันนี้ขนาดผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสก็ยังปลอมได้นะครับข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ทางตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าทาง CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าทางบก.ปอส.ได้มีการบุกทลายแหล่งผลิตและขายส่งผงชูรสและก็ผงปรุงรสปลอมนะครับยี่ห้อดังไม่ว่าทั้งยี่ห้ออายิโนะโมะโต๊ะและก็ยี่ห้อรสดีซึ่งก็สามารถจับกุมนายจตุพลอายุ30ปีนางสาวภัคอรอายุ43ปีและก็นางเมียดอายุ57ปีในข้อหาร่วมกันมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้มีการจดทะเบียนแล้วพร้อมยึดของกลางกว่า21รายการจำนวนอยู่ที่ 54,445 ชิ้นก็อย่างเช่นผงชูรสรวมถึงสารปรุงแต่งรสและกลิ่นที่ปลอมซองบรรจุกล่องบรรจุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการบรรจุหีบห่อซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าร่วมกันนำผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตที่ไม่มียี่ห้อนะครับมาแบ่งบรรจุใส่ถุงที่พิมพ์ยี่ห้ออายิโนะโมะโต๊ะและก็ส่งขายในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียงหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการส่งผงชูรสของกลางนะครับให้ทางอย.หรือว่าคณะกรรมการอาหารและยาเพื่อทำการตรวจพิสูจน์ต่อไปนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook ตำรวจสอบสวนกลางรวมถึงทาง Facebook รองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาธนายเหล็กได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ